สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับผมจิมมี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเซตฟาร์มสำหรับผู้เล่นใหม่หรือมือใหม่ที่อยากทำของฟาร์มนะครับ ที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็จะเป็นเซตฟาร์มเซตลิงนะครับ ก็ status ก็ประมาณนี้นะครับเซตลิงนี่ อันนี้ status สำหรับ 4 จอ one hit โจ๊กแล้วตัวก็ตัวหลังตายนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีฉายาด้วยนะ <coughs> ไม่มีฉายา Fantastic นะครับฉายา E แรง 30% ก็จะทำของประมาณนี้นะครับอย่างแรกเลยที่เราต้องมีลิงก่อนครับ ลิงบวก7ราคาประมาณ 1,400-1,500 บาทนะครับ ราคาณปัจจุบันนะ ส่วนฝั่ง DE นี่ใส่ได้หลากหลายมากเลยนะครับส่วนแล้วแต่คนจะชอบเลยนะครับ ชอบ SP 9,000 ชอบแบบ แรงๆแต่ SP น้อยๆอะไรเงี้ย มันก็จะประหยัด งบขึ้นไปได้อีกนะครับ นี่คือผมทำ 9,000 เนี่ย ก็ผมคิดว่าผมเอาไปลงเผื่อไปลงเกมในอนาคตนะครับ ก็เลยทำ 9,000 ทิ้งไว้มันได้เล่นสบายนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าของแคทมีอะไรบ้าง ก็มี 3 ส่วนวันแม่นะครับ เสื้อหมวกเกงนะครับ บวก7 ก็ราคาไม่ได้แพงนะ 3 ชิ้นนี้ไม่ถึง 300 นะครับ หน้าเดวิล หน้าแดง ก็เพิ่มคิ SP สเปรย์นะครับ อันนี้หน้านี้ประมาณ 200 บาทนะครับ อันนี้มือซานต้าสีเขียว บวกฮิตบวก SP บวกสเปรย์บวกคี damage นะครับ ประมาณ 200 บาท บวก7 รองเท้าที่ใส่ได้อย่างอื่นก็ได้นะ เป็นรองเท้าอื่นก็ได้ แต่อันนี้ผม มีอยู่พอดีก็เลยเอามาใส่ไว้นะครับ มันไม่ได้จำเป็นต้องใส่รองเท้าอื่นนะครับ อันนี้ก็ 5-6M ถูกๆนะครับ บวก10 ส่วนหัวเป็นหัวแฟง ก็บวก status ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ประมาณ 150-200 ครับ เป็นหลังทันเดอร์ บวกคีบวก SP บวกสเปรย์นะครับ แล้วก็บวกคีเมท10 หลังอันนี้ดีอยู่นะครับ ราคาไม่แพงนะราวๆ300 บาท สุดท้ายก็เป็นแหวนแมวนะครับ แหวนแมว บวกคีบวก SP บวกคี damage สำหรับคนที่ไม่ชอบเซตแบบนี้ เปลี่ยนอันอื่น เปลี่ยนอะไรได้บ้าง เปลี่ยนหน้าได้ครับ เปลี่ยนหน้าเป็นแว่นโซนโฟ หน้ากากเสือ หรือมีงบหน่อยก็หน้ากาก Immortal อะไรเงี้ยนะครับ หน้ากากอิม ก็จะแรงขึ้นแต่ SP ก็จะน้อยลงนะ ส่วนหลังใครไม่อยากแบบซื้อหลัง Thunder ว่ามันราคา 300 ใช่ไหมเราเปลี่ยนไปใส่ถังคี SP ได้ครับ ได้คีได้ SP ได้คี damage นะ ถัง SP นี่จะถูกกว่านะครับ ส่วนประดับเนี่ย ใครไม่อยากใส่หัวแฟงใส่ประดับมงเอวได้ ใส่อย่างอื่นได้ สำหรับสายประหยัดนะ ไม่ใช่แบบทำของบึ้มๆ ขอแค่แบบงบหลัก 3-4 พันไม่เกินนี้นะครับ แหวนก็ใส่แหวนแมวได้ใส่แหวนอย่างอื่นได้นะครับ ไม่ใช่แหวนแมวสิแหวนแมวเราใส่อยู่ใส่แหวนนิ้วพูดผิดขออภัยด้วยใส่แหวนนิ้วนะครับใส่แหวนนิ้วได้แล้วก็ มีแหวนอะไรอีกจำไม่ได้มันถูกๆอ่ะ เนี่ยที่ผมใส่อยู่เนี่ยแค่ของเนี่ย รวมๆ2ฝั่งเนี่ย ประมาณ 3,000 หรืออาจจะไม่ถึง 3,000 นะครับที่มันเป็น 3,000 กว่าเพราะว่าผมไม่มีฉายานะผมก็เลยซื้อ ใช้ E บวก9นะครับมันจะกลายเป็นบวก10นะที่ถ้าใส่ลิงเข้าไปอ่ะ ส่วนใครที่มีฉายา ใส่บวก8ก็พอแล้วครับ แล้วก็ status ก็ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ ไม่ต้องทำ cri mage ถึง100ก็ได้90กว่า SP ก็ไม่ต้องถึง 9,000 ก็ได้ สำหรับ status ของเซตเนี้ย ฟาร์มที่ไหนได้บ้างก็ฟาร์ม hotel Subway จีนเฮดโรดฟาร์มได้หมดนะครับแต่ลงดันเกมนี่ก็จะเหนื่อยหน่อย ก็ต้องใช้ฝีมือในการเล่นอยู่ครับซึ่งผมก็ทำ มาลงนี่แหละใน พวก hotel ลงซับลงจีนเนี่ยอะไรประมาณนี้ ก็ตอนนี้ถามว่ามันฟาร์มมันคุ้มไหมมันก็พอได้อยู่นะครับ ผมลืมบอกราคาของที่ผมพูดอยู่ตอนนี้อิงจากราคาณปัจจุบันกับราคา M ปัจจุบันนะครับ ฉายาผมก็ไม่มีสัตว์เลี้ยงใครมีก็มีงบหน่อยก็ ซื้อมาใส่เพิ่มก็ได้ครับสุ่ม status ใส่ไปเลย แต่สำหรับใครที่มีงบน้อยกว่านี้ทำได้ไหม ทำได้ครับเราใส่ของที่ถูกกว่านี้ได้ หลังเนี่ยเปลี่ยนได้ หลังเปลี่ยนออกได้นะครับ อันนี้น่าจะ ราคาประมาณนี้แหละครับพอกันเปลี่ยนหลังออกเป็นถังคี ถ้ามีฉายาแล้วก็ใส่ E บวก8ก็เอาบวกไม่ต้องใช้บวก9นะ รวมๆแล้วคร่าวๆก็น่าจะประมาณ 3,000 นะครับหลัก 3,000 โอเค ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ไปพิจารณาดูใครอยากทำเซตลิงฟาร์มนะครับของก็ประมาณนี้ใส่ตามผมก็ได้นะถ้าไม่อยากใส่ตามผมก็อย่างที่บอกแหละหน้ามันก็เปลี่ยนไปได้ 3-4 อย่างนะประดับอย่างเงี้ยมันก็มีหลากหลายอยู่แต่ผมทำมาประมาณนี้งบก็ประมาณไม่ถึง 4,000 นะประมาณ 3,500 บาทนะที่ผมทำมานะครับ โอเคยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ